สบายสบายดี
ซอยน้องซื้อเลขนะครับผู้ละโตตัวละหาพันอันนี้แบ่งกันได้ปะ
ได้
ผู้ละหาพัน
ใจเด้อมันหมา
ขอบใจเด้อสุขดี ขอบใจเด้อไอายซื้อเลขซอยน่ะ
มันหมาเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ใจ
แสงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ กระทบทิวเขากระทบสายน้ำ ที่บ้านสบหุนนะครับ ข้ามลำน้ำอู ไปที่ ท่าเรือบ้านหนองเขียวเมืองงอยนะครับ ผ่านมาแล้วเรือนำเที่ยวนะครับ ฝรั่งชอบนะครับแบบนี้ เดินบ้างขี่รถบ้างขี่เรือบ้างนะครับ adventure สไตล์ ฝรั่งชอบแบบผจญภัยอยู่แล้วนะครับ ส่วนไทยเราชอบแบบในเมืองก็แนะนำให้ไปเที่ยวที่วังเวียงหรือว่าตัวเมืองหลวงพระบางนะครับสำหรับลาวเหนือ ไม่แนะนำให้ออก นอกเส้นทางแบบนี้นะครับไม่ไม่แนะนำให้ออกชนบทนะครับ เงาสวยมากครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับสบายดีเอ้ย แสงกำลังงามเลย เรือที่ล่องมาจากเมืองงอย นะครับนักท่องเที่ยวที่มาพักอยู่ตรงนี้ก็ต้องล่องเรือไปชมเมืองเก่าเมืองงอยนะครับ ใช้เวลาล่องไปจากที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆล่องไปในลำน้ำอูนะครับ
เรือติดติดตัก เรือนำ นี่ก็คือเรือนำเที่ยวครับ
บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ บ้านหนองเขียวอากาศกำลังดี สุดจะบรรยาย วิวภูเขาหน้าผาสวยงามนะครับ หนุ่มสาวพากันเซลฟี่กับบรรยากาศนี้ ล่องเรือลำน้ำอูนะครับ เรือเมเรือโดยสาร เรือท่องเที่ยวเรือวิน มีหมดนะครับ ตรงนี้ครับคือท่าเรือ รวมทั้งเรือหาปลาชาวบ้านนะครับ
อันนี้น้องปลา คือ โอ้ปลา
รถทัวร์โดยสารจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ สังเกตว่าเฮือนพักตรงนั้นสวยงามมากครับ ริมน้ำฝั่งบ้านศพหุ่นนะครับ เราซูมกล้องจากฝั่งบ้านหนองเขียวนะครับ เรือชาวบ้านกำลังล่องเข้ามานะครับ ได้บรรยากาศมากครับ สะพานบ้านหนองเขียวเมืองงอยนะครับ ย้อนแสงแบบงามๆนะครับ มุมนี้ หันไปที่เฮือนพัก แล้วก็ บ้านหนองเขียวนะครับ สุดท้ายที่เฮือนพักอาทิตย์นะครับ มีรถทุกของ ของชาวลาว นะครับ สบายดีไอ้ เรือท่องเที่ยวเรือเม กำลังกลับเข้าฝั่ง ลำนี้ไปเที่ยวเมืองงอยมานะครับ ไปเที่ยวชมเมืองเก่ามา สังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับอยู่บนนั้น เรือเมชาวบ้านนะครับเรือนำเที่ยว บรรยากาศแพร้านอาหารสวยงามมากครับ มองมาเห็นสวนผัก ของทางเฮือนพัก ปลูกไว้นะครับ ชนบทย่อมคู่กับควันไฟนะครับ ควันที่ชาวบ้าน กำลัง หุงข้าวปลาอาหารนะครับ สวยงามครับ หมอกควันที่ไหลผ่านภูเขานะครับ ถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแต่ที่นี่ก็ยังคงความ คงความคลาสสิกวิถีชีวิตดั้งเดิม ชาวบ้านก็ยัง หาฟืนยังเลี้ยงสัตว์ยังหาปลาเป็นปกตินะครับ สภาพของบ้านเรือนก็ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับทำเป็นคาเฟ่ทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ทำเป็นโฮมสเตย์ แต่ชาวบ้านก็ยัง ติดดินอยู่เหมือนเดิมนะครับยังเป็นวิถีชีวิตแบบรากหญ้าอยู่ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ช้าๆเรื่อยๆนะครับอยู่แบบรากหญ้า ไม่เร่งไม่รีบนะครับ พี่เณรน้อยครับพระภิกษุกำลังทำความสะอาดบันไดขึ้นวัดนะครับ เดี๋ยวมันสิเมินนะครับ น่าฮักอีหลีครับวิถีชาวบ้านที่ลาว เป็นร้านค้าน้อยๆเป็นร้านเช่ารถจักรแล้วก็ รถจักรยานครับ ร้านค้าแบบคลาสสิกเลยครับ เอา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  บรรยากาศตอนเย็นๆที่บ้านศพหุ่นเมืองงอยแขวงหลวงพระบางนะครับ ในหมู่บ้านศพหุ่นนี้ก็จะมี ร้านอาหารพาสต้าพิซซ่า อาหารไทยจีนเกาหลีนะครับเพราะว่าที่นี่บรรยากาศสวยงามครับ มีภูเขามีสถานที่ท่องเที่ยว พอมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาชาวบ้านก็ต้อง ปรับเปลี่ยนมาเป็น ร้านอาหารเป็นโฮมสเตย์เป็นเฮือนพักนะครับ ชีวิตในการทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ปลูกผักก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม นะ ยังคงวิถีชีวิตที่คลาสสิกอยู่นะครับ ภูมิศาสตร์แถวนี้เป็นภูเขานะครับ ภูเขา ล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับมองไปทางไหนก็เจอแต่ภูเขา ชาวบ้านที่นี่น่ารักมากครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ มินิบาร์เล็กๆกลางหมู่บ้านนะครับบ้านศพหุน ผมมาเจอกับผลิตภัณฑ์กับแกล้มชั้นดี ที่บ้านเราเรียกว่าเม็ดทานตะวันที่นี่ก็เป็นยี่ห้อของเรานะครับแกนตะเวน แกนตะเวนเด้อพี่น้องบ่แม่นเม็ดทานตะวันเด้อ แล้วก็จะ ระบุไว้ว่า รสดังเดิม น้ำหนักสุทธิ เจ็ดสิบกรัม สบายดี
สบายดี
พอดีมาสื่อซาเขียวอยู่ในเซเว่นประจำหมู่บ้านน้ำเอื่อยเรานะครับ <laughs> เอื่อยเราบ่มีเงินทอน เหลือห้าพันเอาเดี๋ยวคอยเอาขนมกันได้เอ้ย
พัน
อันนี้แม่นยังเนี่ย
อันนี้มันขนมดอกบัว
อันนี้สิบพัน
เอออันนี้ห้าพัน
ห้าพันนี่แม่นยังเนี่ยอันนี้
อันนี้มันจืดกล้วย
จืนกล้วยเอาจืนกล้วยนี่แหละจืนกล้วย
ของลาวนี่แหละ
จืนกล้วยกับจืนกล้วยซะ ครบเนาะ
แล้ว
ใจเด้อ
เออขอบใจคือกัน ขอบใจหลายๆเนาะเนาะเนาะ
<laughs>
แล่นไข่จะมาขอบคุณครับ
บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง งามอิหลี ปกคลุมไปด้วยธรรมศาสตร์ ซื้อชาเขียวแล้ว แม่ค้าไม่มีตังทอนนะครับผมก็เลย ซื้อจืนกล้วยมานะครับจืนกล้วยจืนก็คือทอดนั่นเองครับผม
รีวิวทั้งที่
สบายดี กินซอยนะอะ
นมคนเดียวดู
กินซอยเนี่ยเด้อ
รีวิวทั้งมั่งใหม่ที่ไปกันได้
ขอบใจ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารประจำหมู่บ้าน ข้าวเปียกเส้นข้าวซอยเฝอลาบแกงข้าวปุ้น นะครับเตาฟืนแบบคลาสสิกเลยนะครับ คำว่าธรรมชาติสวยงามเสมอครับ ที่พักบนเขาก็มีนะครับ รถที่ลาวนะครับดัสสัน ตามด้วย Fortuner คล้ายๆ Fortuner Prado Toyota Prado
ไป
สบายดี
ไปสัมภาษณ์จัวฮะ จัวน้อยเหรอไปเลยไหม
สบายดีจัวน้อย ขึ้นไปคุยกับเนนหน่อยก่อนนะ
เออบ่ถามชื่อเลย
หลวงพี่ ขอขึ้นไปถ่ายวัดหน่อยเด้อขอขึ้นไปเบิ่งวัดนะ
ได้ แม่นนักมวยบ่
บ่แมน
บอกนัก
บ่แมนบ่แมน
คือนักมวยอะนะ
เป็นนักดนตรี
โอ้
เป็นนักเสพ
คือว่านักมวย
<laughs>
มึงหน้าคือคือนักมวยนี่
โดยโดยโดย
หน้าได้นักมวยแต่บ่แม่นเนาะ
ลักเงินเขามานี่มานี่
จัวหน่อยเหรียญน้ำเลยจัวหน่อย
เออ
จัวหน่อยลากบันไดขึ้นวัด กันลื่นเนาะครับ
แม่นเลย
มืออื่นบินบาทจังโมงจัว
บ่ได้บินว่ามีแต่เขามาใส่อยู่วัด
โอ้มาแบบจังหันเลย
แม่นเลยเขาจะมาใส่อยู่นี่เลย
โดย
ตักอยู่นี่เลย
มันหนาวแห้งบ่หรือว่าจังได
บ่เขาเจ้ามีแต่เฉพาะบ้านนี้บ่บินนะมีแต่บ้านหันบิน
โอ้บ้านหันเพิ่นย่างข้ามสะพานบ่เพิ่นย่างขวมขัวบ่
บ่บ่
ย่างจะอยู่ในบ้านเพิ่น
ครับ แม่นละย่างมาแต่วัดแล้วก็ชื่อเส้นทางหันแล้วก็ไปตามชื่อตาม
โดยโดย
บ้านนี้ใส่อยู่วัด
โดย
ไปเมืองงอยอีกบ่บ่ได้ไปเมืองงอย
ง่อยเก่าบ่
แม่นแหละ บ่มีแผนคือไม่ยัง
เพิ่งมาหอดบางคำเนี่ย เพิ่งมาหอดบางแรกเนี่ย
โอ้ บ่มีนั่นแผนที่ได้ไปเมืองงอยเก่าบ่มีแผนขึ้นเมือง
เออ
แผนฮอดแต่นี่บ่
ว่าสิขึ้นย่างขึ้นไปเบิ่งทะเลหมอก
โอ้
พายังเกาะพาค่อยนางหมดเลย
โอ้หาส้มนาง
พาเออผาส้มนาง ไปเบิ่งทะเลหมอกตอนเช้าแล้วก็สินั่งเรือไป
เมืองงอย
ไปเมืองขัว
โอ้
ขึ้นไปทางเหนือ
โอ้
ขึ้นเหนือไปอีก เมืองขัวพงสาลี
พอดีอันนั้นผ่านเมืองง่อยอีกผ่านเมืองง่อยเก่าเด้เมืองง่อยเก่า
อ๋อโดยโดย เคยเห็นในรีวิวอยู่
เพื่อไป ไปเมืองง่อยเก่าก็ชั่วโมงหนึงแล้วก็ไปฮอดกองอันนั้นเขื่อนอีกก็
โดย
ชั่วโมงหนึงแล้วก็
โดย
ขี่จากหน้าเขื่อนไปอีกสองชั่วโมงก่อนเมืองขัว
อ๋อโดยโดยโดย
พอดีรวมๆก็สี่ชั่วโมง
แสดงว่ามืออื่นมันต้องผ่านเมืองง่อยนะมันบ่
แม่นผ่านเมืองง่อยเก่า
อ๋อโดยโดยโดย
มันจะมีหลายบ้านดอกผ่านขึ้นเมือง
โดย
มีประมาณสิบปลายบ้าน
โดย จัวน้อยหนาวบ่ <laughs> ไปแล้วเด้อ
มึงเนี่ย นักท่องเที่ยวของเราอะเอาไปปล่อยไก่อยู่อัน
เออ
หลวงพระบาง เอามาพี่มืดแล้วบัดนี้
ฝรั่งมาเต็มเลยบัดเนี่ย ฝรั่งมาเบิ่งทะเลหมอกมื้ออื่นเช้านะครับ ขึ้นผาแดง ผาแดงผาส้มนางแล้วก็ผานางคอยผานางนอนนะครับ จุดชมวิวสูงๆอยู่หม่องนี้ที่นักท่องเที่ยวมากๆกัน ไปเบิงตะเวนตกดินตอนแรกแล้วก็ไปเบิง ทะเลหมอกตอนเช้า ก็สิเป็นผานางนอน ผาส้มนาง ผาแดงนะครับ ผาแดงกับผานางนอนนี่ค่อนข้างที่สูงนะครับ เดินวนกลับมาก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ฟ้างามยามแลงตะเวนแดงลับดง ทิวเขา โอ้สุดยอดบรรยากาศดีเลยพี่น้อง ปิดคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ คลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ จบคลิปกันที่ ส่งท้ายกันที่ ผาชมนาง ผาแดงนะครับเป็นจุดอีกหนึ่งจุดชมวิว ลำน้ำอู เฮือนพักสวยๆ ตูบพักเซางามๆนะครับ ธรรมชาติสุดยอดครับ เรือท่องเที่ยวเรือนำเที่ยวเรือวินเรือเม เรือหาปลาชาวบ้านนะครับ วิวสวยๆส่องจากบ้านศพหุ่น แผนกล้องไปที่ บ้านหนองเขียวนะครับ จะข้ามฝั่งไปดูตรงนั้นนะครับ สวยงามมากครับ สำหรับใครที่ชอบธรรมชาติ อันบริสุทธิ์แบบนี้แนะนำเลยนะครับ บ้านหนองเขียวเมืองงอยแขวงหลวงพระบางนะครับ เรือลำนี้กำลังจะกลับลำมาฝั่งนี้นะครับ ออกจากท่าเรือบ้านหนองเขียว ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วครับ แสงแดดอ่อนๆที่ถูกภูเขาบดบังอยู่กำลังสวยงามครับ ฝั่งนี้ก็มีเรือเช่นกันครับ กดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ลาวครั้งแรกนะครับ ที่บ้านสมหุนเมืองงอย แขวงหลวงพระบาง ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะครับ สอดเข้าไป ดูนะครับว่าจะได้ไหม เอาภาษาลาวไปเลย โอ้ ตรวจสอบนานมากครับ ตรวจสอบ ตรวจสอบเลขพินอยู่ อ๋อ ให้กดเลข ใส่รหัสพินไปเรียบร้อยนะครับ Enter ถอนเงินบริการอื่นๆ ถอดยอดเงิน ถอนยอดเงิน ถอนเงินสด อ๋อ ถามยอดเงิน ถอนเงินสด โอนเงินผ่าน เอ่อ ถอนเงินสดนะครับ หนึ่งแสน สองแสน ห้าแสน เจ็ดแสน หนึ่งล้าน อ่ะ กดสัก หนึ่งล้านไปเลยนะครับ หนึ่งล้าน บอตกลง ตกลง ตกลง ตอนนี้ที่แอปของผมแจ้งมาแล้วนะครับ มีเงินออกจากบัญชี หนึ่งล้าน กับค่าบริการอีก โอ้ ได้เฉยเลย เอารับบัตรออกมา ไม่มีใบเสร็จนะครับ เพิ่งกดเงินครั้งแรก กดเงินอยู่ลาวครั้งแรก
เก่งได้เป็นล้านเลยแม่นบ่
เออ ได้หลายครับ ใส่เงินป่านคนรวยนะ
รวยเนาะ
ได้เงินเป็นล้านเลยครับพี่น้อง